กับพี่เอ๊กับคุณพี่
เยี่ยมไหม
ฝากด้วยนะครับ Easy Smoothing Gel
อ้นไปนั่งนู้นแล้ว
กล่องจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของอันนี้มันกันแพ้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวแพ้หรือระคายเคืองเลยนะคะเพราะว่าเรากันการแพ้อยู่แล้ว
ไม่ มัน สุดท้ายแล้วอ้น
ใช่
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันปันอ่ะ
นี่ไง
ใช้ดีค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กและผู้ใหญ่เลยถูกต้องไหมครับ
ค่ะสารสกัดทุกตัวก็มาจากธรรมชาติหมดเลยนะคะ
เอ็นยัง พี่ลุก
เพราะมันเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ปลอดภัย 100%ค่ะสาร
ไม่รู้สิ
อ่าฮะ
สกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
นั่งเลย
ใช่
พี่เอาไมค์มา
รับประกันเลย
ตัว balm ก็จะเป็นอโรมานะคะ จะมียูคาลิปตัส
ไหนเอ่ยนี่เนาะใช่ไหม
มี thyme oil ใช่ค่ะ มี St. John's wort นะคะ
จะหอม
พวกนี้จะลดแผลรอยแดงอะไรได้หมดเลย
ลูกแพ้ผ้าอ้อมก็ใช้อยู่อ๋อผ้าอ้อมมันจะมีซอกของเด็กอะเนาะใช่ไหมแดงแดง
ใช่ใช่
ใช่
แดงๆก็สามารถทา
ผื่นผ้าอ้อม
ใช่ใช่
ได้
ผื่นผ้าอ้อมใช่ค่ะ
ผื่นผ้าอ้อม
ก็คือเป็นแบบสามัญประจำบ้านไว้มีตู้สามัญ
ถูก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ประจำบ้านไง ก็อยู่กับยาแดงยาม่วงนั่นน่ะไว้ด้วยกัน
ใช่ใช่ตู้เดียวกันเลย
อ่ะมอบมอบมอบเลยเผื่อ
เพราะถ้าสมมติว่าไม่กดตะกร้าเดี๋ยวก็จะพูดว่ารู้งี้อ่ะวันนั้นกดตะกร้าดีกว่าอย่าพูดว่ารู้งี้คือมีไว้เลยดีกว่า
อ่า ถูกต้องครับ
จริงใช่ค่ะ
ใช่
ถ้างั้นก็รู้งี้
ควรจะพกไว้เลย
มารู้งี้มอบให้คุณโอ๊ตดีกว่าอะไรอย่าง
อ่ะมอบเลยมอบเลยอ่ะมอบให้คุณนุ่นเนาะอ่ะ
เงี้ย อะไรมันใหญ่ขนาดนี้อะไรของแกเนี่ย
มอบ
ทั้งหมดมีกี่ตัวทบทวนหน่อย
ทบทวนใหม่นะคะ
มีใหญ่กว่านั้นป่ะ
ทบทวนอีก
โอ้ยมาเป็นเซตอย่างนี้เลยอ่ะ
มา
จะ
แล้ว
ดูสิ
เป็นคู่นี้ค่ะ
น่ารัก อ่ะอันนี้คือ
ทบทวนนะ
อันนี้จะเป็น soothing gel ค่ะ
ทบทวน
อันนี้ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะให้ผิว
ครับ
ตัวนี้
ชุ่มชื้นค่ะ ลดรอยแดง
อือฮึ อือฮึ
จากผิวได้ค่ะ
ตัวนี้ที่พี่ย่าถืออยู่นะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
จะเป็นเนื้อเจลนะคะ ซึมง่ายค่ะ
อ่า
เนื้อเจลซึมง่ายใครที่เป็นผื่นผ้าอ้อมผื่นคนแก่ผื่น
ครับ
ใช่
ต่างๆคันเจอไรฝุ่นนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะตัวที่สองนะคะอันนี้ช่วยเรื่องความร้อนสมมติเจอน้ำมันกระเด็นหรือว่า
อ่า
เตารีด
น้ำร้อนลวกเตารีดทุกอย่างนะคะหนีบผมแล้วเป็นหนีบหูหนีบนิ้วนะคะตัวนี้เลยนะคะ
แผลที่เกิดจากความร้อนทรมานมากค่ะ
ใช่
จริงเด็กที่เป็นมือเท้าปากที่เขาพองๆก็
199 บาท สองเซตนี้
ก็ได้
ใช้ได้ใช่ค่ะที่เขาเป็นมือเท้าปากแล้วก็
จริง
ใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
แบบ ใช่ใช่
ตัวขาวส้ม
ใช่ใช่ค่ะที่เป็นมือเท้า
มือเท้า
โอ
ปาก
ปาก
้
ที่เด็กแบบว่าเขาจะ
ใช่
ใช่เด็กจะทรมานร้อยตอนนี้ในตะกร้าคือ169
ทรมาน ใช่
บาทเท่านั้นนะคะ
หายคันทันที
ตะกร้าที่สอง
จะเป็นคู่นี้ค่ะตะกร้าที่สอง
คู่นี้
ใครชอบคันหนังหัวนะ
อ่า
ยุบยิบยิบยิบอ่ะ
แบบว่าใช่บางคนเป็นสะเก็ดเงินบางคน งอกขึ้นผมคันขึ้นเป็นรังแคนะคะตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นกับหนังศีรษะเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่หนังศีรษะเมื่อทำให้
จริงๆหน้าหนาวเป็นกันเยอะ
ใช่ตอนเนี้ยค่ะ
นะครับ ใช่
เริ่มแล้ว
ใช่
เริ่มคันอยู่ๆก็คันขึ้นมาเป็นตุ่ม
แบบหนังหัวแห้งๆเริ่มคันเริ่มอะไรก็สามารถซื้อ
ยิบยิบ
ใช
ไปได้นะ
่
ตัวนี้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะเป็นบาล์มกลิ่นดีมากเด็กใช้ได้นะคะซื้อไว้เลยใช่
อ่า ซื้อไปเลยติดบ้านไปได้เลย
เป็นหมวด
อันนี้
นะครับผม
สามัญประจำบ้านที่จะต้องมีติดบ้านนะคะ
ถูกต้องสำหรับ
หอม สดชื่น
สด
2ตัวนี้นะคะอยู่ที่159 ว เลิศค่ะ
เหลืออีก
ราคาดีซื้อง่าย
160 บ้านยังไม่โอนนะจ๊ะรีบโอนนะจ๊ะเพราะว่าราคานี้มีเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะครับถ้าลงไลฟ์แล้วราคาเด้งกลับไปราคาเดิมเนาะนะครับ
ใช่จ้า
นี่เอามารับมอบจากพี่อ้นจ๋าอะไรจ๊ะ
โอ้ยมาเป็นเซตเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
เพราะว่าแพรและเทวีเนี่ยพรีเซนเตอร์เขาหล่อมากนะหล่อมาก
ไอ้รู้เหรอ อ้าวเหรอ
จริงเหรอเมื่อไหร่ตอนนี้เหรอ
เมื่อไหร่
ตั้งแต่เด็กแล้วยันโต
สมัย โอ้ย
ไม่เคยถอดเลย
พี่ก็เคยถ่าย
นั่นแหละ
แพน
แพรและเทวี
ใช่ใช่
เคยถ่าย
ใช่
อ๋อเคยถ่าย
น่าจะตอนอายุ
ใช่ถ่ายปกหนังสือค่ะ
ใช่ใช่
เหมือนตอนอายุ16
อ้าว
17
แล้วแอนยังอยู่หน้าคลินิกเปล่า
ยังอยู่ครับ
เฮ้ย
ยังไม่เคยทนถอด
สัญญาทั้งชีวิต
อ่ะมอบครับรับมอบให้พี่ย่า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะมอบพี่อ้นจ้าตบมือพี่อ้นด้วย
นี่ไงคุณลูกค้ากำลังมอบงานคุณลูกค้ากำลังมอบงาน
ครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปด้านนู้น
พ่ อจะรับมอบค่ะ พ่อมาหน่อย
อ่ะมอบพี่เป๊กไปมอบตรงนู้นอ่ะมอบตรงนี้
แล้วแม่นี่
ฝากด้วยจ้า
ไอ้ดูรับมอบให้พี่เป๊กก่อนพี่เป๊กรับมอบอ่ะหลบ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 
คุณใจใจเอ็มกระปู
ขอบคุณนะคะคุณหมดขอบคุณนะคะ
ผู้พองมานี่
ขอบคุณนะคะ สินค้าดีงาม
สวัสดีนะคะคุณพี่ขอบคุณนะคะมาใหม่นะ
เอาให้เราคืนอีกอ่ะ อ๋อ
เอาเพลงอะไรดี จัดมาเลยค่ะ